บทมาคนละตัวด้วย โอ้โห เห็นตัวทั้งหมดครับ
มดอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้มดต้มหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ โอ้โห อันนี้ใบพัดด้านนั้นมีปัญหานะ
เอาไปทางสวย
ไม่ชินเลยอะ
เล่นถนอมเล่นเบาๆ
นุ่มๆสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่รีโมทเรา ปรับก่อนไหมปรับก่อน
ว้ายเฟี้ยว
ๆนี่เดี๋ยวเวลาพี่
จะปรับก่อนไหม
ฮะ
ปรับไหม
ต้องปรับ
อ้ายมีลุ้น มีลุ้นโอ้
เอ้
ย
ยน่ากลัว ซื้อไปอะไรนะมาบินดิเนี่ย
ไม่เหมือนฮอแล้วไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไฟเหมือนฮอแล้ว
โอ้โหลุงลุงว่าพอเถอะ
เออได้พอพอกินได้แม่
นี่กลับเป็นหกแกนแล้วมันจะสนุกมากพูดเลย
อืม
อ๋อ
อืม
กลับมาเถอะลูก
แดงอยู่นะแดงอยู่นะ เราจำได้
กลับมาหาทำไมอ๋อเปิดหน้ามาลงจอดอย่างสวยงาม
เออระวังโอ้โหระวัง
อ่า ถอดเดี๋ยวถอดคานุปี้หนะครับ
มีคาโนปี้ด้วยเหรอ่ะ
ให้ดู MC สามสิบสอง
ดีจ้ะ สุดยอดพูดเลย แล้วคุณจะรักเคเอง
นี่นี่ตรงนี้ครับ โอเคครับ กับ
ป้าพรุ่งนี้วันอะไร
S b u s